สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้ให้เด็กๆทำกิจกรรมในหน้า หนึ่งร้อยสิบสาม กันนะคะ เป็นกิจกรรมลองทำดูค่ะ ให้เด็กๆวงกลมภาพที่เป็นของเล่นนะคะ และกากบาททับภาพที่เป็นของใช้ค่ะ อีกรอบนะคะ วงกลมภาพที่เป็นของเล่นและกากบาททับภาพที่เป็นของใช้ค่ะ คุณครูจะให้เวลาเด็กๆในการวงกลมและกากบาททับภาพนะคะ โดยใช้เวลา สาม นาทีนะคะ เริ่มได้เลยค่ะเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เด็กๆมาดูเฉลยกันเลยค่ะว่าเด็กๆจะถูกทุกข้อหรือเปล่านะคะ อ่า มาดูที่ภาพที่หนึ่งและภาพที่สองกันก่อนค่ะ ภาพที่หนึ่งเป็นเสื้อนะคะ เป็นของใช้ดังนั้นกากบาททับนะคะ ถ้าเด็กๆถูกแล้วให้ตัวเองหนึ่งคะแนนไปเลยค่ะ ต่อไปภาพหมายเลขสองก็คือ กางเกงนะคะ เป็นของใช้กากบาทถูกต้องค่ะ ต่อไปค่ะ หมายเลขสาม เป็นตุ๊กตาช้าง เป็นของเล่นเพราะฉะนั้นวงกลมถูกต้องค่ะ ต่อไปหมายเลขสี่ กระบอกน้ำ เป็นของใช้กากบาทถูกต้อง ต่อไปหมายเลขห้า ลูกโป่งนะคะ เป็นของเล่นวงกลมถูกต้องค่ะ ต่อไปหมายเลขหกนะคะ เป็นว่าวนั่นเอง ว่าวเป็นของเล่นนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องวงกลมค่ะ อย่าลืมให้คะแนนตัวเองนะคะ ต่อไปหมายเลขเจ็ด ลูกบอลนะคะ ฟุตบอล ลูกฟุตบอลนะคะ เป็นของเล่นค่ะ วงกลมถูกต้องนะคะ ต่อไป หนังสือเรียนวิทยาศาสตร์ด้วย เป็นของใช้ค่ะ เพราะฉะนั้นกากบาทถูกต้องค่ะ ข้อที่เก้านะคะ ข้อที่เก้าเป็นเก้าอี้ค่ะ เก้าอี้เป็นของใช้ กากบาทถูกต้องค่ะ เด็กๆที่ได้เก้าคะแนนนะคะ อย่าลืมส่งข้อความมาบอกคุณครูด้วยนะคะ ต่อไปนะคะคุณครูขอทบทวนความรู้ในคาบที่แล้วก่อนนะคะ ก็คือเกณฑ์ที่ใช้ในการจัดกลุ่มวัสดุมีอยู่ห้าเกณฑ์ด้วยกันนะคะ เกณฑ์แรกก็คือเกณฑ์รูปร่างนะคะ มีวงกลม สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม และวงรีนะคะ ตัวอย่างก็คือลูกวอลเลย์บอลและลูกเทนนิสนะคะ ต่อไปเกณฑ์ที่สองก็คือสีค่ะ เราจะจัดกลุ่มวัตถุที่มีสีเหมือนกันให้อยู่กลุ่มเดียวกันดังภาพนะคะ ต่อไปเกณฑ์ที่สาม เกณฑ์ขนาดค่ะ เกณฑ์ขนาดก็คือขนาดเล็กก็อยู่กลุ่มมีไซส์เหมือนกันขนาดเท่ากันนะคะ หรือขนาดใหญ่ค่ะ วัตถุที่มีขนาดใหญ่เท่ากันเราก็จะจัดอยู่กลุ่มเดียวกันนะคะ ดังภาพในตัวอย่างค่ะ ต่อไปเกณฑ์ที่สี่ เกณฑ์พื้นผิวค่ะ วัตถุที่มีพื้นผิวเหมือนกันอย่างเช่นมีผิวขรุขระเหมือนกันก็จะจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกัน หรือวัตถุที่มีผิวเรียบก็จะจัดในอยู่ในกลุ่มผิวเรียบเช่นเดียวกันนะคะ ตัวอย่างผิวขรุขระค่ะ และตัวอย่างผิวเรียบนะคะ ในคาบที่แล้วเด็กๆได้เรียนไปแล้วเนาะ ต่อไปเกณฑ์สุดท้ายคือเกณฑ์ความแข็งนะคะ ความแข็ง เราก็จะใช้มือของเรานะคะในการสัมผัสวัตถุที่มีความอ่อนนุ่มเราก็จะจัดมาอยู่กลุ่มหมีนะคะ ซึ่งมีความอ่อนนุ่มเหมือนกันและความแข็งค่ะ โต๊ะมีความแข็งนะคะ วัตถุที่มีความแข็งเราก็จะสามารถจัดกลุ่มได้ วัตถุที่มีความแข็งเราก็จะจัดอยู่ในกลุ่มที่มีความแข็งเช่นเดียวกันค่ะ อย่างเช่นโต๊ะ เก้าอี้ หรืออื่นๆที่มีความแข็งเหมือนกันนะคะ เรามาดูนะคะ สรุปเกี่ยวกับลักษณะของวัสดุที่ใช้ทำเป็นเกณฑ์นะคะ ที่คุณครูให้เด็กๆทำแผนผังความคิดไปแล้วนะคะ ในสัปดาห์ที่แล้ว ก็จะมารวมไว้ในหน้านี้นะคะ เด็กๆสามารถอ่านทบทวนได้ค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆ มาทำแบบฝึกพัฒนาการเรียนรู้ที่สองกันค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ให้เด็กๆดูภาพและบอกเกณฑ์ที่ใช้ในการจัดกลุ่มวัตถุกันค่ะ เรามาดูกลุ่มที่หนึ่งนะคะ เด็กๆสังเกตภาพนะคะ มีตะกร้า มีถุงพลาสติก แล้วก็แก้วนะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆ กลุ่มที่สองค่ะ กลุ่มที่สองเป็นเก้าอี้ไม้นะคะ เขียงไม้แล้วก็ดินสอไม้ค่ะ ต่อไปเรามาเติมคำตอบดีกว่า เกณฑ์ที่ใช้ในการจัดกลุ่ม เด็กๆคิดว่าอะไรเอ่ย เกณฑ์ที่ใช้ อ่าถูกต้องค่ะ วัสดุที่ใช้ทำวัตถุนั่นเองค่ะ ที่เราใช้เป็นเกณฑ์ในการจัดกลุ่มนะคะ คือวัสดุที่ใช้ทำวัตถุนั่นเองค่ะ เด็กๆเติมคำตอบได้เลยค่ะ ต่อไปเราไปจัดกลุ่มกันนะคะ กลุ่มที่หนึ่ง วัสดุที่ใช้ทำวัตถุในกลุ่มที่หนึ่งเด็กๆคิดว่าเป็นอะไรคะ อ่าทำมาจากอะไรตอบกันมาได้เลยค่ะ เยี่ยมมากค่ะ ทำจากพลาสติกถูกต้องนะคะ เด็กๆเติมคำตอบลงไปได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ เราไปดูวัตถุกลุ่มที่สองค่ะ ที่คุณครูให้สังเกตภาพนะคะ ทำจากอะไรคะ วัสดุชนิดใดที่ใช้ทำวัตถุในกลุ่มที่สอง เยี่ยมมากค่ะ วัตถุในกลุ่มที่สองทำจากไม้นะคะ ทำจากไม้นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆไปดูภาพในข้อที่สองกันค่ะ ดูกลุ่มที่หนึ่งก่อนนะคะ ต่อไปกลุ่มที่สองค่ะ ทีนี้เด็กๆมาเติมคำตอบในข้อที่สองกันนะคะ เด็กๆคิดว่าเกณฑ์ที่ใช้ในการจัดกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งและกลุ่มที่สองคือเกณฑ์ไหนคะ อย่างข้อแรกที่เราทำกันก็คือวัสดุที่ใช้ทำวัตถุใช่ไหมคะ แต่ในข้อนี้ให้เด็กๆสังเกตกลุ่มที่หนึ่งและกลุ่มที่สองนะคะ เกณฑ์ที่ใช้ในการจัดกลุ่มเด็กๆคิดว่าเกณฑ์อะไรเอ่ย มองแล้วชัดมากๆเลยใช่ไหมคะ ใช้เกณฑ์สีค่ะ ใช้สีนะคะในการจัดกลุ่มนะคะ เรามาดูกลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่หนึ่งทำจากสีอะไรคะ สีเขียวนะคะ วัตถุคือ มีสีเขียวทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋า ลูกโป่งนะคะ แล้วก็ลูกเทนนิสนะคะ เรามาดูกลุ่มที่สองค่ะ วัตถุทั้งสามชนิดนี้เป็นสีอะไรหมดเลยคะ เป็นสีแดงนะคะ เป็นสีแดง เพราะฉะนั้นเด็กๆเติมลงไปเลยค่ะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูอยากจะให้เด็กๆนะคะ ทบทวนบทเรียน เกี่ยวกับการจัดกลุ่มวัสดุนะคะ และให้เด็กๆจำเกณฑ์ทั้งห้าเกณฑ์นะคะ ให้แม่นยำเลยเพื่อจะสามารถนำไปสอบเก็บคะแนนได้นะคะ วันนี้คุณครูก็มีแบบฝึกหัดให้เด็กๆทำเพียงหนึ่งหน้านั่นเองก็คือหน้าหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะคะ สามารถส่งงานในระบบได้เลยค่ะ แล้วเราพบกันใหม่ในคาบหน้านะคะ สวัสดีค่ะ